ตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้วนะคะ เดี๋ยวรีวิวห้องพักให้ดูนะคะ ห้องซีวิวเบอร์2เปิดเข้าไปแล้วจะเป็นยังไง อ๋อเนี่ยนะคะ
ไป
ที่นอนเสริมได้ยัง
กัน
เขายังไม่เอามาให้เหรอ
ก็เอาไปทำงานดี
เดี๋ยวยังไม่เห็นที่นอนเสริม
ดีอันนี้ทำไมใช้
นี่นะคะ เป็นวิวด้านนอก
ที่เขากันไม่ได้ใช่ไหม
มองเห็นทะเลตอนกลางคืนก็มานั่งดูวิวตรงนี้
แม่แกะให้หน่อยแกะเป็นสองอันนะ
เดี๋ยว
แกะได้แล้วอันนึง
แม่ถ่ายรีวิวก่อนครับ
ว่าทะเลสวยงาม
ทะเลสวยงามนี่มีที่นั่งให้ต้นสนด้วย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ออกมานั่งเล่นกับพี่วี อันนี้นะคะคือวิวด้านนอกนะคะ มองเห็นวิวทะเลแล้วก็ลงไปกิน อะไรข้างล่างได้
ไม่ได้อยู่ข้างล่าง
อันนี้ห้องนะคะ ก็จะมีเตียงแล้วก็มีเตียงเสริมนะยังไม่เอามาให้
นี่มีห้องน้ำเลยมีอยู่
ทำอะไรกันเด็กๆทำซูชิ
ทำ เฮ้ยอันนี้คืออะไร
ซื้อของมา DIY จากเซเว่น
ส่วนแม่แกะของ
เหนื่อยมาก วันนี้เหนื่อยมาก หมดแรงแล้ว โอ้ ผมฟู กว่าจะมาถึงที่นี่ได้
เราขอซื้ออันหนึ่งนะ
เดี๋ยวดูห้องน้ำนะคะ
เราจะใส่ที่พาวเดอร์ไป
ห้องน้ำ นะคะ
ซื้อข้าวข้าวนะข้าววัตถุนะ เอาสีส้มหรือสีแดงก็ได้ ได้นะคนละที่ก่อนนะ
เดี๋ยวเราค่อยไปดูที่เที่ยวกันนะคะ วันนี้เหนื่อยแล้วขอ
สลาอี
พักผ่อนสักครู่ เด็กๆก็สนุกกันมากเลยนะคะ ตรงนี้เรายังอยู่ที่หาดตายายหาดเดียวนะเด็กๆไม่ยอมเคลื่อนเลย ดูต้นสน สนได้หอยไหม วิวนี้ตรงนี้ก็จะเป็นวิวถ่ายรูปนะคะโขดหินนี้สวยดี ต้นสนได้หอยอะไร ได้หอยอะไร ว้าย โอ้โห โอ้โห เพียงดีอย่าไปลึกมากนะ หาอะไรหาอะไร โอ้โห โอ้โห ตอนนี้เราก็มาหาดที่ติดต่อติด <laughs> ตอนนี้เราก็มาหาดที่ติดกับหาดตายายนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าหาดอะไรไม่มีป้ายติดไว้ น่าจะเป็นหาดตาแหวน เดี๋ยวเราลองลงไปดูก่อนแล้วว่าเป็นหาดอะไรนะคะ ทางลงชันมากแล้วก็ไกลพอสมควรนะคะ เดี๋ยวลงไปนะคะ เด็กๆอย่าลืมไหว้ศาลด้วย ต้นสนอย่าเพิ่งให้พ่อพาลง ไหว้ด้วยนะบี ไหว้ศาลด้วยเนาะ ตอนเดินผ่านนะ
ครับคนมาเที่ยวเนี่ยยกมือไหว้เด้อพี่
อันนี้เป็นหาดทองหลางนะคะ เราลงมาเมื่อกี้นี้แล้วก็จะชนกับร้านค้าเลย แต่จะบอกว่าถ้าใครจะซื้อของกินนะคะ ซื้อมาจากเซเว่นไว้ก่อนก็ดีค่ะ เพราะว่า <laughs> ไอติมเนี่ยนะคะ แท่งละ 50 บาททุกคน ไวตามิล 40 กาแฟ 35 คือทุกอย่างเพิ่มขึ้นมา 2 เท่าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดใครพาลูกเล็กมาด้วย หรือว่า ตัวเราเองนี่แหละ ถ้าเกิดว่าแวะเซเว่นได้ก่อนเนี่ยจะดีที่สุดนะคะ เพราะว่าของมันแบบ ตกใจมากแล้วลูกหยิบมาหลายอันด้วยนะคะ 50 บาท ถ้าเกิดอยู่ข้างล่างมันน่าจะ 20 อะนะ <laughs> บวกเข้าไปหลายเท่ามากนะคะ ตรงนี้หาดทองหลางนะ อันนี้ก็เตือนไว้ก่อนนะคะ ซื้อของเซเว่นมาเลย แล้วก็มานั่งกินกันเลยนะคะ หาดทองหลางนี่มีป้าย ตอนแรกไม่รู้ว่าชื่อหาดอะไรนะ ถามเขามา เด็กๆก็ไปเล่นน้ำ ตรงนี้น้ำมันจะลึกกว่าหาดตายายนะคะ หาดตายายจะเหมาะกับเด็กมากกว่า เดี๋ยวก็จะไปหาดตายาย หาดสังวาลให้ครบนะคะ แต่คงไม่ครบทุกหาดนะ เพราะว่ามันเยอะ ก็ไปจนกว่าจะค่ำแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นหาดนวลนะคะ หาดนวลเนี่ยเหมาะกับเด็กๆเล่นนะคะ ทรายมันละเอียด แล้วก็น้ำคลื่นไม่แรง แล้วก็ไม่ลึกมากนะคะ แต่ว่าหาดทองหลางเนี่ย มันไม่สวย อุ๊ย ลูก <laughs> หาดทองหลางเนี่ยมันจะแบบ มีขยะ แล้วก็ มันมีหินเยอะ มันไม่เหมาะกับเด็กๆเล่นนะคะ ตรงนี้จะเป็นหาดนวล ทรายละเอียดขาวดี
แม่อันนี้ แม่
จ้า
ให้แม่เล่นนะ
ต้นสนเล่นอะไรเอ่ย
หนูจะเล่นขี่ดาว
เขียนกอไก่ซิ เขียนกอไก่ซิ เขียนกอไก่เร็ว
เอาก้อนหินก่อน
อ่า
ให้เป็นหญ้า
ตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วนะคะ ก็น่าจะได้ไปไม่รู้ว่าจะได้ไปอีกหาดหรือเปล่านะคะ ยังไม่ได้ไปหาดสังวานเลย อยากไปหาดสังวาน
แม่ไอ้
วันนี้โชคดีที่ไม่ค่อยแดดมากนะคะ วันนี้เป็นแดดแบบ แดดไม่ร้อนแสบผิวเหมือนทุกวัน อะไรลูก
แล้วคนนี้เป่าได้ยังไงคนเป่าเป็นแบบเป็นฟูฟู
เป่าอะไร <laughs>
ฟอง คนที่ถือแก้วสีเขียว
ทำไมเขาทำอะไร
เขาก็เป่า
เป่าอะไรลูก
เป็นสีขาวเลย
เป่าอะไร เป่าหมากฝรั่ง
ไม่ใช่เขาก็เป่า ไปอย่างนี้เป่าเป็นลมมันก็เป็นสีขาว
น่ะ
เป่าแล้วเป็นสีขาวเลย